ไปต่อเรื่องราวนี้เป็นอีกคู่หนึ่งพูดถึงเรื่องความรักนะเวลาที่เราตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้วก็น่าจะมีอนาคตต่อกันบางทีลดคนละก้าวลดคนละครึ่ง ความสัมพันธ์จะยาวนานเหมือนคู่คู่นี้กำลังพูดถึงบอลอัศนัยค่ะบอกเลยว่าแฟนนักแสดงสาวลูกเกดดรัลเนี่ยค่ะคบหาดูใจกันมาหกปีแล้วนะและสำคัญคือล่าสุดเราเพิ่งไปเจอตัวทั้งคู่มาอัปเดตเรื่องราวหน่อยว่าผู้หญิงคนนี้มีดียังไงถึงขั้นจะแต่งงานเลยหรือเปล่าเรื่องราวนี้เล่าด้วยตัวเองชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจอะไรยังไงเชิญค่ะ
จริงๆอ่ะเราไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวหรอกก่อนหน้านั้นเมื่อตอนต้นปีเขาเคยไปออกรายการนึงก่อนหน้าที่เขาจะไปทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านเขาเล่นละครมาก่อนแล้วก็พอเขาไปทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็ไม่ได้เล่นละครแต่เราก็เลยแบบอยากให้คนเขาเห็นบ้างว่าเฮ้ยเขายังสวยแฟนเราแบบถึงเลิกถึงเลิกเล่นละครแล้วแต่ก็ยังสวยอยู่นะ
ทราบมาว่าหกปีเจ็ดปีเนี่ยก็รักๆเลิกๆกันมาตอนนี้มันโอเคลงตัวหรือยังคะ
ก็ถามว่ารักกันคือมันรักกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เหมือนเพิ่มความเข้าใจแล้วก็ ยอมลดยอมอะไรกันมากขึ้นเพื่อที่จะรักษากันและกันไว้ครับผม
มองอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างคะพร้อมเมื่อไหร่คะพี่บอล
อ๋อ แน่นอนก็ คือ เราไม่อยากจะพูดแต่ว่าคือเราอะมองกันไว้เราคุยกันอันนี้เราคุยกันไว้อยู่แล้วแต่เพียงแต่เรายังไม่อยากมาพูดอะไรแบบรอรออีกนิดนึงไม่ไม่มันไม่ชัวร์มันชัวร์อยู่แล้วคือชัวร์ชัวร์ว่าคนนี้แต่เพียง
ชัวร์ฤกษ์ชัวร์ยาม
อ่า อ่าอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็เลยแบบยังไม่เรารอแบบเออเปิดแบบอะไรอย่างงี้คือให้เห็นจากเราสองคนก่อนไม่อยากให้แบบ ไปพูดอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ปกติเป็นอย่างนี้ไหมปากหวานอย่างนี้ไหมคะ
อวยเก่ง เขาก็ปากหวานค่ะแต่นานๆทีก็จะชม
<chuckles> ครับครับ
แล้วแต่อารมณ์ก็เราก็คบกันมาเรื่อยๆอะเนาะความจริงมันไม่ได้มีอะไร มันก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยๆปกติ
ไม่ อืม
ค่อยๆปรับตัวค่อยๆอะไรค่ะ
ต้อง บอกก่อนสิว่าช่วงแรกเขาไม่โอเคเขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจความเป็นตัวตนเราอืม
อ๋อช่วงแรกช่วงแรกอะไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยเจอ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยต้องใช้คำนี้ แต่พอเจอเขาก็ก็โลกเปลี่ยนเหมือนกันว่าเออมันมันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ปรับตัวด้วยความเข้าใจแหละเขาเองเขาก็ปรับเหมือนกันเขาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน
ครับผม <chuckles> ครับ
จริงๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเลยค่ะเมื่อเราตกลงปรงใจคบหาดูใจกันถ้าเกิดว่าใช่มันจะคลิกเองถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่แปลกที่จะเลิกลากันไปแต่คู่นี้เป็นคู่ที่ใช่มากๆไม่งั้นไม่ยาวนานถึงหกปีนะและไม่ได้หกปีธรรมดาหกปีกว่าๆจะก้าวเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือขอให้อนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแต่งงานหรือว่าจะเป็นใช้ชีวิตร่วมกันบอกเราด้วยนำเสนอข่าวพ่อแฟนคลับถามถึงเยอะ